วันนี้มาเปิด pre-order ไฟหน้าตัวนี้มุมส้มหนวดแมวส้มไฟเลี้ยววิ่ง ลูกแก้วหนึ่งชั้น pre-order สี่หมื่นห้าทำอะไรได้บ้างและต่างกับตัว Valenti ยังไง เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูสวยไม่สวยยังไงคลิปนี้มีคำตอบด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นตัวไฟที่เราจะเปิด pre-order อยู่ เป็นไฟ Coplus มุมส้ม มีไฟบาร์ติดส้มตลอดเวลาทำให้เวลามองเข้าไปที่รถตัวรถจะดูกว้างขึ้น เพิ่มมิติให้มีดูห่างตา ดูโดดเด่นและสง่ามากขึ้น แตกต่างกับรถทั่วไปบนท้องถนน และเมื่อเปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะสว่างขึ้น เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งเห็นแต่ไกลได้ชัดเจนสำหรับคนที่ถามหาตัวไฟหน้า Valenti ตัวนี้ไม่มีจำหน่ายแล้วนะ ความพิเศษของไฟรุ่นนี้มีไฟสีขาวหนวดแมวอยู่ข้างตัวโคม และมีโลโก้ Valenti อยู่ที่ข้างโคม เป็นของแท้ Limited Edition แนะนำถ้าอยากได้หนวดแมวคล้ายๆกันลองมาดูตัวนี้ เป็น Coplus หนวดแมวส้มมุมส้ม ให้มิติที่ใกล้เคียงกันแต่ต่างกันที่ความเป็นมุมส้มเท่านั้นเอง และอีกอย่างคือไฟใหญ่เป็นไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกัน เลยเรียกว่าลูกแก้วลูกเดียวหรือชั้นเดียว ไฟมุมส้มจะติดตลอดเวลา พอเปิดไฟเลี้ยวจะสว่างขึ้น ไฟเลี้ยวจะวิ่งออกด้านข้าง เพื่อความสว่างและพรีเมียมในการใช้งาน ใครกำลังมองหาไฟหน้าที่ใส่แล้วเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ เพิ่มมิติตัวรถให้ดูกว้างขึ้น ไฟตัวนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ของคุณ